ครับไปต่อกันที่จังหวัดนครราชสีมาครับเพิ่นมีการจัดงานเทศกาลกินปลาลำตะคองคลองไผ่เทื่อที่สามครับส่งเสริมประมงพื้นบ้านมีรายได้ครับบอกว่าน้ำในเขื่อนมีหน่อยครับชาวบ้านจับปลาตัวใหญ่ได้หลายก็ทุกปีคาดว่าสามมือจัดงานนี่เงินสะพัดหลายล้านบาทครับ อยู่ที่เทศบาลตำบลคลองไผ่อำเภอสีคิ้วครับนายกิติศักดิ์ธีระวัฒนารองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาครับเป็นประธานเปิดงานเทศกาลกินปลาลำตะคองคลองไผ่เทื่อที่สามครับกิจกรรมภายในงานนี้ประกอบด้วยการแสดงของนักเรียนครับการแข่งขันประกวดระบำปลาเชิงลีลาปะนะ <laughs> มันเป็นจังไดครับ
ค่ะ
การประกวดร้องเพลงครับการแข่งขันประกอบอาหารจากปลาเชิงลีลาการแข่งขันจับปลาตัวใหญ่จากเขื่อนลำตะคองครับการแข่งขันจับปลาชะโดตลอดจนการจัดรถล่างนำเที่ยวเชิงนิเวศครับตามโครงการโคราช จีโอปาร์คสองเส้นทางประกอบไปด้วยครับเส้นทางที่หนึ่งดังรถล่างชมเขายายเทียงอ่างเก็บน้ำ อ่างผักน้ำตอนบนของโรงไฟฟ้าชลภาวัฒนาครับเส้นทางที่สองครับนั่งรถล่างนี่เบิงวิวอ่างเก็บน้ำลำตะคองจิบกาแฟแล่วิวเพิ่นว่าอยู่ที่เรือนจำชั่วคราวเขาเขื่อนลันโครงการอนุรักษ์พันธุ์ พืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพครับโคกหนองหน้าโมเดลพันไรทัณฑสถานเกษตรอุตสาหกรรมเขาพริกการแสดงนิทรรศการการแปรรูปปลาเป็นปลาสมนี่ก็มีให้เบิ้งนิทรรศการการใส่อุปกรณ์ดักจับปลาที่ถูกต้องแล้วก็ถูกกฎหมายแล้วก็พฤติกรรมการวางไข่ของปลาชนิดต่างๆเป็นต้นครับ
ค่ะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเพิ่นก็ได้บอกเนาะค่ะว่าการจัดงานเทื่อนี้ก็เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในท้องถิ่นค่ะให้นักท่องเที่ยวต่างถิ่นได้รู้จักลำตะคองที่เป็นแหล่งน้ำแล้วก็สายเลือดของคนนครราชสีมาค่ะเพื่อส่งเสริมอาชีพรายได้ให้กับพี่น้องชาวประมงพื้นบ้านและก็ชุมชนได้นำเอาผลผลิตมาจำหน่ายในราคาถูกค่ะสร้างรายได้ให้กับครอบครัวตลอดจนเพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและก็ภาคีเครือข่ายต่างๆเห็นให้เกิดความรักความสามัคคีในชุมชนพร้อมเนาะค่ะเฮาก็เคยเห็นแต่ประกวดส้มตำลีลาเด้
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็สิทอดปลาลีลาบ่ค่ะลาบปลาลีลาเผา
เผาปลาลีลา
ไปจั่งซั้นตัวเนาะเพราะว่าอันบ้านเฮาเห็นตั้งแต่ส้มตำลีลาเด้ผู้หนึงตำโคกไปผู้หนึงก็โชว์ลีลาไปซั่นเด้นะคะไปเที่ยวกันได้เนาะ
ครับ แม่น ครับ